อ้าวสวัสดี น้องๆหลาน เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงช็อตที่สามแล้ว ช็อตที่สาม เพราะว่าช็อตละสิบนาทีสิบนาที อ่ะ ก็ไม่กี่ช็อตล็อกเดี๋ยวก็จบนะ อ่า ตอนนี้สร้างแบบเรือใบทำเรือจำลองตอนที่สาม นะครับ อ้าว ขั้นตอนต่อไปก็คืออย่างนี้คราวที่แล้วก็คือพูดถึง เรื่องไงวางเส้น อ่า ไอ เส้นตะเกียบท้ายเรือ อ่าเรียกพูดพูดกันง่ายๆว่า เราทำเส้น ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะไปหา ไอ ใบจักรนะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาตรงนี้ อืมปึ๊บ อืม โอเค นะตัวนี้นะ จากนี้เท่าไหร่สองเมตรแปดสิบหนึ่งเมตรสองเมตรสองเมตรแปดสิบนะ ท้ายเรือ แล้วก็ ตรงนี้เราจะมาทำให้ <coughs> หางปลา เดี๋ยวไฟโขงก็ไอ้ทำกระดูกงูก่อน กระดูกงูก็เอาเส้นเส้นเขียวก็แล้วกัน กระดูกงูนี่ก็อยู่ประมาณสักสิบ สิบห้าเซนก็พอนะ สิบห้าเซน สิบห้าเซนก็ ดวงนี้สิบห้าเซน ขยายหน่อย ไม่ใช่ขยาย สิบห้าเซน นะ นี่สิบห้าเซนก็คือนี่นี่สิบเซน นี่สิบห้าเซนสิบเซนสิบห้าเซน สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเซนเนี่ยเอาสิบห้าเซนกัน ห้าเซน นะ เพิ่มนะอันนี้เอง ปั๊บ เอา ขยายกลับ อืม อืมอ้าวโอเค เออตาอ้าว อืมตะกี้ก็ถูกแล้วลืมไปเออ นี่ความสั่งมาตรงนี้ เออ นี่คือ วางกระดูกงูตรงนี้นะเส้นกระดูกงู นี่เราดูวางกระดูกนี่กระดูกงูตรงนี้ เอาโอเคละพอ สิบห้าเซน นิ้วนั่นนี่เส้นกระดูกงู เราจะวางเส้นกระดูกงูเลยวิ่งปื๊ดไปเลย อ่าโอเค นี่ อ่าโอเคละ ครับ เมื่อได้เส้นกระดูกงูแล้ว ตัดทิ้งละ ลบทิ้ง อืม สะอาดหน่อยปุ๊บ อืมตัดทิ้งไป โอเค ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวทำเรียบร้อย อ้าว เราวาดหางปลามาตัวนี้เท่าไหร่มันสูง อ่าหางปลานี่ แล้วก็น่าจะเอาสัก สักห้าสิบเซนก็พอนะ อ่าห้าสิบเซนเพราะเรือมันเล็ก เอาสักห้าสิบเซนก็พออ่าเนี่ย สิบสิบเซนปั๊บแล้วก็เอานี่เลยมา เอามาปุ๊บ นี่ตรงนี้ก็เอามานะ อ่า นี่ต้องเข้าใจน้องๆนะมันไม่ใช่ AutoCAD นะอันนี้เป็น Paint เป็น Paint ที่เราละต้องหาเอาเองหมดไม่เหมือน AutoCAD AutoCAD มันจะมีบอกหมด อ่า AutoCAD ก็จะบอกหมดว่า ตรงนั้นกี่นิ้วตรงนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันไอ้นี่มันทำไม่ได้เป็นเป็น Paint ก็อาจารย์ใช้หลักวิชาการตรงเนี้ยมา มาอธิบายให้ฟังนะ อ่า นี่ถือว่าตัวนี้คือความความความใหญ่ของ ไอ ตัว หางปลาข้างในอ่า นี่ส่วนในนะมันมองไม่เห็นอยู่แล้วล่ะนะไม่เห็นนะมองไม่เห็นเรามาอยู่นี่มองไม่เห็นอยู่แล้ว นี่เส้นตะเกียบตอนนี้เราอยากจะรู้ว่าตรงเนี้ย มัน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 จะสูงเท่าไหร่นะ เราอยากจะรู้ตรงนี้มันสูงอะไรปั๊บเราก็เอาไอ้นี่ก็มา ดูที่มันสูงอะไรอืม อืม อืม เนี่ยตัวนี้อะไรเนี่ย อ่ามันเอา ขยายหน่อย ตามมาก็ดี อันนี้หนึ่งนะอ่าโอเค ปึ๊บ อ่านี่ ห้าหกสิบเซนนะ หกสิบเซนตรงนี้แค่หกสิบเซนเองหกสิบ หกสิบเซนนี่ตรงไอ้ตรงหน้าหางปลาเลยหกสิบเซน พอมาถึงตรงนี้มันก็ต้องประมาณสักอ่าตรงไปจักตรงไปจักก็ประมาณ หกสิบห้าเซน อ่าหกสิบห้าเซนหกสิบห้าเซน นะหกห้าหกห้าหก ประมาณสัก หกสิบแปดเซนนั่นแหละประมาณหกสิบแปดเซนนี่นะตรงนี้ตรงไปจักเนี่ย พอเรือขนาด อ่าความยาวแค่สิบสามเมตรเนี่ยไอ้สิบ อ่าสิบสามเมตรสิบไอ้ ไอ้อ่า ความยาวของมันก็ประมาณ สิบสามเมตร สิบสามเมตร ยี่สิบเซนสิบเซนสิบเอ็ดเซนเนี่ยสิบสามเมตรก็ ใบจักก็ไม่น่าจะจะเกินนี้นะใบจักก็ไม่น่าจะเกินนี้ นะเนี่ย เพราะว่า ก็สมดุลละใบจักตรงนี้ก็ถึงว่าตรงแต่จริงๆนะ แต่ว่ามันตรงนี้มันสามเมตรฝ่ามันก็ไม่ เข้าไปนี่สองเมตรฝ่าหนึ่งสองสามเมตรสองเมตรแปดสิบ นี่สองเมตรแปดสิบอืม ก็โอเคนะหยวน อืม หยวนอ่า ดูดิว่าจะมัน ถ้าเราจะดูที่ว่ามัน มันจะลึกไปไหมอืม ถ้าลึกไป ถ้าลึกไปนี่คือการนี่คือการ หาหา หาค่าของ ของของของ ของใบจักร อ่าของใบจักรอันนี้เราต้องไม่ต้องเข้าใจนะเอาโอเคจบแล้วเดี๋ยวค่อยต่ออีกช็อตหนึ่งมันมันห้าหกห้าเจ็ดแล้วนะ